จริงครับโกโก้เป็นพืชที่เติบโตในเขตร้อนชื้นซึ่งสภาพแวดล้อมในประเทศไทยเป็นเขตร้อนชื้นเหมือนกัน ปลูกได้ทุกที่ทั่วประเทศ นี่ตลาดรองรับกลุ่มลูกค้าของเรากลุ่มแรกก็คือมาซื้อเม็ดแห้งของเราเพื่อนำไปแปรรูป 2 ก็จะมีอีกกลุ่มลูกค้าหนึ่งที่เราเริ่มแปรรูปไปเบื้องต้นซื้อไปเพื่อไปบรรจุหีบห่อแล้วก็ตีแบรนด์ของเขาเอง และอีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มลูกค้าต่างชาติที่นี่จะเป็นลูกค้าต่างประเทศต่างชาติประมาณ 6-70% คือมาแล้วมาซ้ำ แล้วอีกกลุ่มหนึ่งคือเป็นลูกค้าที่รักสุขภาพ ได้แน่ๆปัจจุบันโกโก้มีตลาดรองรับทั้งผลสดทั้งเมล็ดแห้งซึ่งโกโก้สามารถแปรรูปได้หลากหลายตลาดก็มีรองรับอย่างแพร่หลายตอนนี้ตลาดออนไลน์เป็นตลาดที่น่าจับตามองที่สุด
บลูพอร์ตหัวหินค่ะมีความมุ่งมั่นมากๆอยู่แล้วนะคะในเรื่องของนโยบายที่เราวางกลยุทธ์เอาไว้ค่ะคือเรามีหลักการว่าเราจะมีความรับผิดชอบต่อสังคมต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็มีการพัฒนาสังคมและชุมชนในบริเวณพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์และจังหวัดใกล้เคียงไปด้วยกันค่ะทำให้ตอนนี้เรามีการพัฒนาได้อย่างเชี่ยวชาญและพร้อมกับมีการไปร่วมมือขอการสนับสนุนจากภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนมากขึ้น มีความสำคัญต่อธุรกิจของบลูพอร์ตมากๆสำหรับความยั่งยืนนะคะเพราะว่าจริงๆถ้าสมมุติว่า เราเดินด้วยตัวคนเดียวได้เนี่ยเราจะไม่มีวันประสบความสำเร็จเลยเพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราเดินตัวคนเดียวเราจะอยู่ได้แค่ตัวคนเดียวเพราะฉะนั้นความยั่งยืนในความหมายของบลูพอร์ตเนี่ยคือความยั่งยืนใน ทั้งหมดรอบด้านไม่ว่าจะเป็นของชุมชนเกษตรอินทรีย์เกษตรกรต่างๆ ค่ะบลูพอร์ตหัวหินมีการวางนโยบายค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยในเรื่องของการทำโซลาร์เซลล์ประหยัดพลังงานไฟฟ้าซึ่งโซลาร์เซลล์เนี่ยมันสามารถประหยัดพลังงานไฟฟ้าได้ถึง 30-40% แล้วอีกโครงการหนึ่งที่ชาร์จรถ EV นะคะส่วนปีนี้เราก็เลยมีการเพิ่มเติมที่ชาร์จรถเข้าไปไม่ว่าจะเป็นของ Tesla นะคะไม่ว่าจะเป็นของ EA ที่เข้ามาเพิ่มเติมแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นที่กำลังจะมาคือของ BYD นะคะเราถือว่าเป็น destination หลักแล้วก็เป็น destination เดียวที่มีเยอะที่สุดไม่ว่าจะเป็นของ AC หรือ DC การชาร์จรถแบบเร็วหรือว่าแบบช้าก็มีหมดอีกอันนึงเลยที่เราอยากทำอยู่แล้วก็คือตัว CSR การแยกขยะค่ะเราก็มีการ train มีการอบรมให้กับพนักงานอยู่แล้วนะคะว่าเราจะมีการแยกขยะเป็นส่วนๆแล้วก็เอาการแยกขยะนั้นไปทำผลประโยชน์อย่างอื่นนะคะในลำดับต่อไป หลักๆตอนนี้สิ่งที่เราวางเป้าหมายไว้เลยค่ะก็คือการพัฒนาโครงการ CSR เรื่องของการแยกขยะค่ะพอแยกเสร็จแล้วเราไปไหนเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรากำลังจะทำก็คือเราจะแยกออกมาแล้วเราเอาส่วนที่เราพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ได้เอาไปทำเองเป็นผลิตภัณฑ์อาจจะเป็นกระเป๋าใบใหญ่กระเป๋าใบเล็กเอามาขายเพื่อที่จะสร้างรายได้ให้กับชุมชนเช่นเดียวกันนะคะเป้าหมายอีกอันนึงถามว่า เราเน้นไปในทางไหนเราอาจจะเน้นไปในทางความยั่งยืนให้กับชุมชนดีกว่าค่ะความยั่งยืนให้กับชุมชนมีความสำคัญต่อบลูพอร์ตมากๆเพราะว่าถ้าสมมติชุมชนไม่แข็งแรงบลูพอร์ตก็ไม่แข็งแรงเหมือนกัน
ผมชื่อนายวิชิตกิ่งสวัสดิ์ พื้นเพเป็นคนสามยอด มาอยู่ที่นี่ตั้งแต่พ.ศ. 2526ทำไร่สับปะรด ก็เหมือนพืชล้มลุก2-3 ปีหรือปีต้องมีการบุกเบิก
อืม อืม
ไถพรวนใหม่ทำใหม่
ค่ะ
แล้วพอมีครอบครัวจนส่งลูกเรียนแล้วพลิกจากชาวไร่ เราก็มาทำสวน
คิดว่าธุรกิจนี้ยั่งยืนไหมคะ
ยั่งยืนสิ เพราะว่าโกโก้เป็นไม้ผลขนาดย่อม ที่มีอายุอย่างน้อย 50 ถึง 100 ปี
ค่ะอันนี้พี่ทำมากี่ปีแล้วคะ
7 ปีแล้วครับ
7 ปีเพราะฉะนั้นยั่งยืนแน่นอน
ใช่ยังอยู่แน่นอนครับ
ค่ะ
ตอนนี้ ช็อกโกแลตโกโก้เป็นรายได้หลัก
อ๋อเป็นหลักค่ะ
แต่การตลาดของเราเราอยากสร้างตลาดผลไม้และสวนก็คือเราจะปลูกผลไม้
ค่ะ
แบบหลากหลายเช่นมีทุเรียนมีเงาะ
อืม
มีส้มโอมีอะโวคาโด
โอ
ชูพวกอะไรพวกเนี้ย
้ มีค่อนข้างครบ
ค่อนข้างครบ
กระบวนการการผลิตลองเล่าคร่าวๆได้ไหมคะว่ากระบวนการการผลิตเป็นยังไง
กระบวนการผลิตเราเก็บทุก 20 วัน
ค่ะ
เวลาเราเก็บเราก็จะมีลูกน้องมาเก็บลูกที่มันเหลืองๆแล้ว
ค่ะ
เราก็จะสับเอาเปลือกเนี่ยเอาเปลือกเอาไปแต่เม็ดเอาไปแต่ข้างใน
อืม
เปลือกเราก็จะไว้ในแปลงกองไว้เพื่อไปทำปุ๋ยหรือเป็นวัสดุคลุมดิน
ค่ะ อืม ค่ะ
ป้องกันความชื้น แล้วก็ ตัวเนื้อข้างในเราก็จะไปผ่านกระบวนการหมัก
โอ้โฮ
กระบวนการหมักก็คือถือว่าจำเป็นเพราะว่ากระบวนการหมัก
ค่ะ
มันเป็นการตัวกำหนดรสชาติหรือคุณภาพของเม็ดช็อกโกแลตเบื้องต้น
อืมก็คือรสชาติอยู่ที่การหมักเนี่ยแหละ
ใช่รสชาติอยู่ที่การหมัก
อืมค่ะ
ถ้าเราไม่หมักเลยเอาไปตากแดดเลย
ค่ะ
รสชาติมันก็จะแค่จืดๆมัน
อาค่ะค่ะ
จะไม่ได้อารมณ์ไม่ได้รสชาติที่หลากหลายซับซ้อน
ค่ะค่ะ
มันก็ต้องเสน่ห์มันอยู่ที่การหมัก พอหมักแล้วเราก็ไปตาก พอเม็ดแห้งสนิทเราก็คัดเม็ดที่ลีบที่เล็กออก
อืม
ที่เหลือก่อนเราจะไปผลิตเราก็จะไปเป็นคั่วเราก็เลยมาคั่วกระทะ
อา
ใช้เสน่ห์ในการคั่วเองใช้การสัมผัสเองใช้
ค่ะ
จมูกสัมผัสแล้วก็ชิมประมาณไหน
อืม อืม
คือเราพอใจในรสชาติเราหันไปรู้สึกเราพอใจในรสชาติพอใจในคุณภาพเราแล้วเรามั่นใจเราถึงออกขาย
อืมๆเข้าใจก็คือเหมือนกับว่าวางมาตรฐานของตัวเองไว้ก่อน
ใช่ครับ
แล้วค่อยส่งต่อหาลูกค้าอันนี้สวนกว้างมากเลย
ใช่ ครับ
พี่วิชิตลองอธิบายนิดนึงว่าที่เราเดินผ่านมีอะไรบ้างคะ
ที่เราเดินผ่านทั้งที่ผ่านมาแล้วทางด้านหลังก็จะเป็นผลไม้แบบหลากหลายมีส้มโอมีอะโวคาโด
ค่ะ
แล้วก็มีวิวที่เป็นเขาลูกใหญ่อันนี้เป็น
อันนี้คือที่มาจากชื่อ
ใช่ที่มาจากชื่อคำว่าภู
ค่ะ
เขาพวกเขาลูกนี้เป็นเขาลูกใหญ่มากแล้วของเราก็จะเป็นเหมือนเป็น NC เป็นออร์แกนิกอะไม่ใช่ NC มันก็
เป็นเกษตรอินทรีย์
ใช่เกษตรอินทรีย์มันจะมีวงจรปล่อยให้แมลงกับแมลงกินกันเอง
ค่ะ ค่ะ
เป็นการธรรมชาติบำบัด ลูกค้าใครสนใจ ผลิตภัณฑ์ จะมาที่สวนก็ได้ ให้ดูในเพจโกโก้ไร่ภูวิชิตหรือไปที่บลูพอร์ต ทุกๆอาทิตย์สุดท้ายของเดือนก็ได้ขอบคุณ น้ำใจของบลูพอร์ตให้ความสำคัญกับ ความยั่งยืนของชุมชนของการประกอบสัมมาอาชีพในเชิงเกษตรกรว่า ทำยังไงให้มันยั่งยืนก็ขอบคุณห้างบลูพอร์ตที่ใช้ กลุ่มกิจกรรมของชุมชนแล้วก็ทำให้กิจกรรมของชุมชนมีรายได้ก็ขอขอบคุณห้างบลูพอร์ตที่สนับสนุน